ยินดีต้อนรับโยมทั้งหลาย เคยรู้สึกไหมโยม ว่าโลกทุกวันนี้มันหมุนเร็ว จนเราแทบจะตามไม่ทัน เคยรู้สึกไหมว่าตัวเองกำลังจะหมดอายุ ไม่ใช่หมดอายุในความหมายของความแก่นะโยม แต่หลวงตากำลังหมายถึงความรู้สึกว่า สิ่งที่เราเคยรู้ สิ่งที่เราเคยทำได้ สิ่งที่เราเคยภาคภูมิใจในฐานะมนุษย์ มันกำลังจะถูกแทนที่ เมื่อก่อนเราภูมิใจว่าเราวาดรูปเก่ง เดี๋ยวนี้แค่พิมพ์ไม่กี่คำ AI ก็สร้างภาพที่สวยกว่าเราได้ในไม่กี่วินาที เราเคยภูมิใจว่าเราเขียนเก่ง เขียนวิเคราะห์ได้เฉียบคม เดี๋ยวนี้ AI เขียนบทความ เขียนโค้ด ตอบอีเมลได้ดีกว่าเราซะอีก เราเคยคิดว่างานที่ต้องใช้การวิเคราะห์ซับซ้อนจะเป็นของมนุษย์เท่านั้น แต่ทุกวันนี้ AI ช่วยหมอวินิจฉัยโรค ช่วยนักการเงินวิเคราะห์หุ้น แล้วคำถามที่มันก้องอยู่ในใจของพวกเราหลายๆ คนก็คือ แล้วฉันจะเหลือคุณค่าอะไร เราตื่นเช้ามา สิ่งแรกที่คว้าคือมือถือ เลื่อนดูข่าวสารที่ AI เลือกมาให้เรา ขับรถไปทำงาน เปิดแผนที่ที่ AI คำนวณเส้นทางที่ดีที่สุดให้ ตอนเย็นกลับบ้านไม่รู้จะดูอะไร ก็ให้ AI แนะนำหนังให้ เรากำลังใช้ชีวิตบนออโต้ไพลอตหรือเปล่า เรากำลังปล่อยให้สมองกลมานำทางชีวิตเราไปเสียทุกอย่าง จนสมองและหัวใจของเราเองเริ่มจะฝืดเคือง เริ่มจะไม่ได้ใช้งาน ความรู้สึกหวงหวงในใจ ความกังวล ความรู้สึกไม่มั่นคง ความรู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่ผู้ตามในโลกที่เทคโนโลยีกำลังกลายเป็นผู้นำ นี่แหละโยม คือความทุกข์ของคนในยุคนี้ เป็นความทุกข์ที่เกิดจากการที่เราเริ่มหลงทาง และหลงลืมคุณค่าที่แท้จริงของความเป็นมนุษย์ แล้วทางออกมันอยู่ตรงไหน เราจะสู้กับ AI ด้วยการคิดให้เร็วขึ้นหรือ เป็นไปไม่ได้ เราจะสู้ด้วยการจำข้อมูลให้มากขึ้นหรือ ยิ่งเป็นไปไม่ได้ใหญ่ เราไม่มีทางสู้กับเครื่องจักรในเกมของเครื่องจักรได้หรอกโยม แต่มีสิ่งหนึ่ง สิ่งเดียวเท่านั้นที่ AI ไม่มีทางมีได้ และเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน สิ่งนั้นเรียกว่า สติ แล้วพอพูดคำว่าสติ หลายคนอาจจะนึกถึงภาพการไปนั่งสมาธิหลับตาในวัดเป็นชั่วโมงชั่วโมง ซึ่งนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมด สติในความหมายที่แท้จริงที่พระพุทธองค์ทรงสอนนั้น มันเรียบง่ายและทรงพลังกว่านั้นมาก สติแปลแบบบ้านๆที่สุดก็คือ ความรู้สึกตัว แค่นั้นเลยโยม คือการรู้ตัวว่าในวินาทีนี้ เรากำลังทำอะไรอยู่ รู้สึกอะไรอยู่ และคิดอะไรอยู่ โดยไม่มีการเข้าไปตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดี AI มันทำงานด้วยอัลกอริทึม ด้วยข้อมูลมหาศาล มันประมวลผลโลก แต่มันไม่เคยรู้สึกตัวกับโลก AI รู้ข้อมูลของกาแฟทุกสายพันธุ์บนโลก แต่มันไม่เคยรู้สึกถึงความอุ่นของถ้วยกาแฟในมือ ไม่เคยได้กลิ่นหอมกลุ่นที่ลอยมาแตะจมูก ไม่เคยรับรสขมอมหวานที่ปลายลิ้น มันทำไม่ได้ เพราะมันไม่มีกายและไม่มีใจที่จะมารองรับความรู้สึกตัวนั้น แต่เรามี เราทุกคนมี นี่คือความพิเศษสุดยอดของมนุษย์ แล้วการมีสตินี้มันจะช่วยให้เรามีคุณค่าในยุค AI ได้อย่างไร โยมลองคิดตามนะ เวลาที่เราใช้ชีวิตแบบขาดสติ คือตอนที่เราเลื่อนมือถือไปเรื่อยๆแบบมือลอย ตอนที่เรากินข้าว แต่ใจเราไปอยู่ที่อื่น ไม่เคยรับรู้รสชาติอาหารเลย ตอนที่เราคุยกับคนตรงหน้า แต่ในหัวเราคิดเรื่องงาน สภาพแบบนั้นแหละโยม ที่เรากำลังทำตัวเหมือนหุ่นยนต์ชีวภาพ เราทำงานตามโปรแกรม ตามความเคยชิน ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็ไม่แปลกที่หุ่นยนต์ของจริงมันจะทำได้ดีกว่าเรา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราดึงสติกลับมา ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น แทนที่จะหยิบมือถือขึ้นมาเลื่อนโดยอัตโนมัติ ลองใช้สติรู้ทันความอยาก แค่หยุดมองมือตัวเองที่กำลังจะเอื้อมไปหยิบ แล้วถามตัวเองในใจเบาๆว่า เรากำลังจะหยิบมาทำอะไรนะ แค่นี้โยม แค่การรู้ทันความอยาก เราก็ได้เปลี่ยนจากทาสของอัลกอริทึมมาเป็นนายของตัวเองแล้วหนึ่งระดับ นี่คือการฝึกสติในชีวิตประจำวัน เวลาทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ AI อาจจะเอาข้อมูลเก่าๆมาผสมกันเป็นงานชิ้นใหม่ได้ แต่มันไม่มีเจตนาที่ลึกซึ้ง มันไม่มีแรงบันดาลใจที่เกิดจากความรัก ความเศร้า หรือความหวัง แต่เมื่อมนุษย์ทำงานด้วยสติ เราจะรู้เท่าทันความคิดของเรา เราจะสามารถเลือกที่จะไม่ไหลไปตามความคิดฟุ้งซ่าน แล้วเปิดพื้นที่ให้ปัญญาที่ลึกซึ้งกว่านั้นผุดขึ้นมา งานที่สร้างจากมนุษย์ที่มีสติ มันจึงมีหัวใจ มีจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นสิ่งที่ AI เลียนแบบไม่ได้ ในด้านความสัมพันธ์นี่คือจุดที่มนุษย์จะชนะ AI อย่างขาดลอย AI อาจจะเป็นแชทบอทที่ตอบคำถามเราได้ทุกเรื่อง แต่ AI ไม่สามารถรับฟังด้วยหัวใจที่เข้าอกเข้าใจได้ มันไม่สามารถมองตาเราแล้วส่งผ่านความห่วงใยออกมาได้ มันไม่สามารถตบไหล่เราเบาๆในวันที่เราท้อแท้ได้ การมีสติในการสนทนา คือการฟังอย่างแท้จริง ฟังโดยไม่คิดหาคำตอบล่วงหน้า ฟังเพื่อให้เข้าใจความรู้สึกของคนตรงหน้า คืออยู่ตรงนั้นกับเขาอย่าง100%นี่คือกรุณาและมุทิตาที่เกิดจากสติ เป็นสายใยของมนุษย์ที่ไม่มีเทคโนโลยีใด ๆ มาทดแทนได้เลย ฝึกสติอย่างไรในยุคแห่งความฟุ้งซ่าน หลวงตาไม่ได้บอกให้โยมทิ้งเทคโนโลยีนะ เราอยู่ในโลกนี้เราก็ต้องใช้มัน แต่เราต้องใช้มันอย่างนาย ไม่ใช่ใช้อย่างทาส ข้อที่ 1 ใช้ลมหายใจเป็นสมอเรือ ไม่ว่าจะวุ่นวายขนาดไหน โลกจะหมุนเร็วเพียงใด เรายังมีลมหายใจที่เป็นสมอเรือให้เรากลับมาได้เสมอ แค่วันละ 5 นาที 10 นาที ลองนั่งเงียบๆ แล้วรู้สึกถึงลมที่ปลายจมูก หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ ความคิดจะวิ่งไปไหนก็ช่างมัน แค่รับรู้แล้วก็กลับมาที่ลมหายใจ นี่คือการฝึกกล้ามเนื้อสติให้แข็งแรง เมื่อกล้ามเนื้อนี้แข็งแรง เวลาเจอเรื่องวุ่นวายในชีวิตจริง เราจะดึงสติกลับมาได้เร็วขึ้น ข้อที่ 2 กำหนดเขตปลอดเทคโนโลยี ลองมีช่วงเวลาหรือสถานที่ในบ้าน ที่โยมจะวางมือถือ วางอุปกรณ์ทุกอย่าง อาจจะเป็นช่วงเวลาอาหารเย็น หรือ 1 ชั่วโมงก่อนนอน แล้วใช้เวลานั้นอยู่กับตัวเองจริงๆ อยู่กับคนในครอบครัวจริงๆ มองหน้ากัน คุยกัน ไม่ใช่ต่างคนต่างก้มหน้ามองจอ ข้อที่ 3 ฝึกรู้ทันอิริยาบถ ไม่ต้องไปนั่งหลับตาเสมอไป แค่ฝึกรู้ตัวบ่อยๆ ตอนนี้เรากำลังเดินก็ให้รู้สึกถึงฝ่าเท้าที่สัมผัสพื้น ตอนนี้เรากำลังดื่มน้ำก็ให้รู้สึกถึงน้ำที่ไหลผ่านลำคอ การฝึกแบบนี้จะทำให้สติของเราต่อเนื่อง ทำให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ ซึ่งเป็นบ้านที่แท้จริงของเรา AI มันอยู่ในโลกของอดีต เป็นข้อมูลที่ป้อนเข้าไป และอนาคตคือการคาดการณ์ มีแต่มนุษย์เท่านั้นที่สามารถอาศัยอยู่ในปัจจุบันขณะได้อย่างแท้จริง และความสุข ความสงบ ปัญญา ทั้งหมดล้วนเกิดขึ้นในปัจจุบันขณะทั้งสิ้น โดยคุณค่าที่แท้จริงของมนุษย์ เราอย่ากลัวว่า AI จะมาแย่งคุณค่าของเราไป แต่จงกลัวการใช้ชีวิตอย่างไร้สติ เพราะนั่นคือการที่เราโยนคุณค่าของเราทิ้งไปเอง คุณค่าของมนุษย์ในยุคนี้ไม่ได้อยู่ที่การประมวลผลได้เร็วกว่า AI ไม่ได้อยู่ที่การจำข้อมูลได้มากกว่า แต่อยู่ที่ความสามารถในการรู้สึกตัว อยู่ที่ความสามารถในการมีเมตตากรุณา อยู่ที่ความสามารถในการเข้าอกเข้าใจ และอยู่ที่ความสามารถในการค้นหาความหมายของชีวิต ซึ่งทั้งหมดนี้มีสติเป็นรากฐาน AI คือเครื่องมือที่ทรงพลัง เปรียบเสมือนมีดที่คมกริบ หากอยู่ในมือของคนที่ขาดสติ มีดเล่มนั้นอาจจะทิ่มแทงตนเองและผู้อื่น แต่หากอยู่ในมือของคนที่มีสติ มีปัญญา มีดเล่มนั้นก็จะกลายเป็นเครื่องมือที่ใช้สร้างสรรค์ประโยชน์ได้อย่างมหาศาล ดังนั้นหน้าที่ของเราไม่ใช่ไปแข่งกับ AI แต่คือหันกลับมาฝึกฝนและพัฒนาสติของเราเอง ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เป็นมนุษย์ที่มีหัวใจ เป็นมนุษย์ที่ตื่นรู้ สุดท้ายนี้ หลวงตาขอฝากข้อคิดทิ้งท้ายไว้ว่า คุณค่าของมนุษย์ไม่ได้อยู่ที่การคิดให้เร็วกว่า AI แต่อยู่ที่การรู้สึกตัวได้ลึกซึ้งกว่า ในขณะที่ AI กำลังเรียนรู้โลกภายนอก ขอให้เราจงหันกลับมาเรียนรู้โลกภายใน นั่นคือคุณค่าที่ไม่มีปัญญาประดิษฐ์ใดในโลกนี้จะมาทดแทนได้เลย เจริญพร